เอาสบายดีเนาะสบายดีมุมเกินขูุ่กคนเนาะเมื่อนี้เฮาสิพาทุกคนมาแก้เนาะปัญหาที่ว่าโน้ตบุ๊กมีปัญหาเรื่องการสัมผัสอีกเนาะน่องนาะงน่อสัมผัสนี่เนาะนี่เนาะเฮาสัมผัสอยู่นี่เฮาสัมผัสอยู่นี่นะตัวนี้มันมีปัญหาเนาะตัวนี้เนาะนี่เนาะเมาส์มันจะบดิงเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะเมาส์มันจะบดิงเนี่ยเนาะเมาส์ตัวนี้มันจะบดิงเนาะเมาส์เนาะข้าขยับอยู่เผื่อนี่เนาะ นี่ขยับอย่างนี้นนเนาะขยับบนตีงนั่นเองเนาะฉะนั้นเห่าสิพามาแก้นักกันเนาะในการแก้ก็คือมีสองวิธีนั่นเองเนาะเนาะมาเบิ่งขั้นตอนวิธีที่หนึ่งเนาะทีมหนึ่งทุกคนมาหาน่เนาะมาเบิ่งมาเบิ่งที่แบบเป็นพิมพ์เนาะเป็นพิมพ์มาไล่หาน่เนาะมันมีเครื่องไม้เนาะเครื่องไม้มีเครื่องไม้เนาะ มีเครื่องไม้แตล่ละอันเลยเนาะห้ามมากดพร้อมกันลองเบิ่งเนาะกดตัวน mm hmm ี้เนาะทามาเบิ่งเนาะเลาคุณมาเบิ่งน้ากันเนาะเอามกดเนาะเห็นเนาะเมา่มันจะบดตีอีเนาะเห็นเนาะมาแก้วิธีที่หนึ่งเอากดทีแป็นพิมพ์เนาะกดตัวนี้เนาะกดปุ่มปุ่มนี้เนาะปุ่มอาร์ตเนาะบวกกับตัวนี้เนาะมีเครื่องไม้เนาะเนาะ เนาะมาเบืองนี่เนาะมันีเห้าขยับมันจะไปเนาะมันนี่ได้แล้วเนาะนีะเนาะนี่เนาะเนาะพน่น้องาเนาะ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 เนา่เาเนาเนา่าอ่าเนา่มัานาะเนาะเนี้มนานมะเนบ่เนาะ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 เนานากเนาะเนาเนามอาใส่เมาะาเนาะใน่เมาเนาะนาเนาะเนเนาะใส่เนา ສະບາບແທ້ແລ້ວເຮົາມາມາເຂົ້າທີ່ທີ່ອ່ານີ້ເນາະນີ້ເນາະເຂົ້າທີ່ນີ້ເນາະມາເຂົ້າທີ່ c o ນນຂົີ່ນຂົາທີ່ c o ຄົນາบ่ແນຂໍພເນາເຂົາທີຂົທີ pc ນີ pc ນ đi PC là mắc khẩu thì mệt nó mệt nè mà thì mệt mệt là mà khẩu thì nó mà vừng đây vỡ nó đây vỡ nó đây vỡ mình đi chơi nó มากดเบิรงไดเวอร์ว่ามันครบหรือบ่นั่นเองเนาะหลังจากทุกคนมาเข่าเบิงอ่าไดเวอร์เนาะว่ามันครบหรือบ่เนาะถ้าเข่าไดเวอร์ไม่ไเจอร์นี่เนาะหลังจากนั้นเข้ามาเข่าทีเมาส์นั่นเองเนาะเมาส์เนาะเข้ามาคลิกทีเรือนนี่เนาะเรือว่าไดเวอร์นี่มันครบบ่ถ้ามันบ่ครบเข่ากล้คลิกคัวเนาะคลิกคัวอยู่ในเป็นพิมพ์นี่เนาะคลิกคัวอยู่ ทีคั่วเลือกอัปเดตไดเวอร์เนาะเลือกเลือกอัปเดตอัปเดตไดเวอร์นี่เนาะวิธีนี้ก็คือการเข้าต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเองเนาะหรือว่ยฮอสปอร์ตมือถือก็ได้น <c oughs> เนาะเ <c oughs> ข้ากับเซิร์ชเลยเนาะคลิกเซิร์ชเลยเนาะหลังจากนั้นก็ถ้ามีอินเทอร์เน็ตมันก็จะดาวน์โหลดให้เข้าเนาะมาเนาะ <c oughs> <c oughs> สำหรับการาแก่เนาะทัสบาร์เนาะทัสบาร์เนาะทัสของเมาส์นี่เนาะมันโบได้มาห่อนี้ก็คือจบเนาะสำเร็จเนาะสำหรับการแก่เนาะง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของข้าพเจ้าหรือว่าทุกคนมีปัญหายังก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเนาะ ขอขอบใจนาะ